คร้านมาบ่อยากเฮ็ดฮอดอิหยังพู้นล่ะ คนใช้ยังรำคาญพู้นนี่บ่ธรรมดาเดะ มันขี้คร้านมามันเถาะ ก็จั่งว่าสิกันกลับไปก็อยู่บ้านงอมๆแง้มๆเฮ็ดตามประสาเจ้าของอยากเฮ็ดอิหยังก็สิเฮ็ดตามประสาเจ้าของ กินไปมื้อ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  ขายนั่นขายนี่พอได้อยากได้กินบ่ต้องนั่นดอก เบิดเวลาสิรวยแล้วล่ะป่านนี้คันบ่ถูกหวยคักคัก เว้นดวงดีถูกหวยจั่งซั้นคืออยู่ ก็บ่ซื้ออีกแล้วหวยเซาซื้อแล้วคร้าน ซื้อเท่าใดบ่ถูกหาเอาเงินมาเก็บไว้ในกระเป๋ากระโปรงดีกว่า แต่ว่าข้อยเว้าเรื่องข้อยข้อยถูกหวยอยู่ดอกห่าลางเที่ยข้อยก็ถูกบักหลายพู้นล่ะหวยห่าลางเที่ยแต่ว่าข้อยแฮ่งบ่หมั่นซื้อ ข้อยเซาแล้วข้อยเก็บเงินไว้ท่าเฮ็ดแนวอื่นดีกว่า เก็บเงินไว้ท่าเฮ็ดแนวอื่น เก็บไว้เที่ยนั้นเที่ยนี้เดี๋ยวก็หลายเองดอกนี่ก็เก็บไว้หลายแล้วนะ เก็บเงินไว้หลายคักโพด หลายบ่มีแนวใช้ <laughs> เออเก็บไว้ลูกมาแหบ ไว้ลูกมาแหบ เก็บไว้ลูกมาแหบโอ๊ยลูกก็มาเอานำแม่ อันนั้นเบิดเรือนเอานำข้อยเบิดแหมคิดเบิ่งเอาโลด ข้อยสิยังอิหยังหั้น เบิดซุคนน่ะโลดให้ว่าบ่ช่วยแม่หยังมีแต่แม่ช่วยลูกให้ข้อย ส่ำใดอะเรือนข้อยก็หาให้อยู่ ข้อยหาให้เบิดซุแนวเบิดซุอันลูกก็ได้ยังบ่มุ้มแม่อยู่อยู่ ผู้ลางคนลูกนั่นเขาฮอดแต่บ่มีเรือนอยู่พู้นของข้อยซื้อให้อยู่เบิดซุคนน่ะโลดเทิงสามคนยังยาก อืม ยังบ่มุ้มแม่อยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของบ่มุ้มของข้อยเลี้ยงเบิด เอออีแม่ก็ใช้เงินเปลืองเปลืองจักเป็นแนวใดล่ะแม่ก็ดาย ให้เท่าใดก็บ่ยังอีแม่ก็ได้ ผู้หาจนบ่ได้กินอิหยัง <laughs> อันนั้นจักแม่นลูกเจ้าก็จักแม่นบ่ต่างกันกับอั่นลูกแม่ใหญ่ทองเนาะพะนะ <laughs> เอ้า ยกเว้นกูแหน่เด้อว่าซั้นดอกว่า <laughs> กูบ่ได้ผลาญแม่เดะว่าซั้นมีแต่หาให้เด้อว่าซั้น อือ บักหำเป็นบ้า โอ๊ย บ่ยังจักแนวเนาะ ฮัลโหลแม่บังออนเพตา thank you you so much แม่บังออนมาแล้วหวัดดีเด้อแม่บังออน แม่บังออนมาดีดีว่าแต่ข้อยขึ้นไลฟ์สดมาโลด แม่บังออนเลาอยู่อเมริกา เลาอยู่สหรัฐอเมริกา อันนี้ก็ไคอยู่ นกกาเว้าโดนแล้วบ่ได้มา อั่น ฮ้องกาเว้ากาเว้านี่มาฮ้องอีกแล้ว นกกาเว้า แม่บังออนน่ะสู้สู้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังออนโอ้ยมื้อนี้ก็แล้ววินหัวนำเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็นแม่บังออนเอ้ยลูกได้ลูกได้เมียก็มาขอเงินข้อยใช้คือเก่าข้อยจนสิบ่มีเงินสิใช้แล้วผู้นั้นก็มาเอาผู้นี้ก็มาเอา <laughs> จนสิบ่ยังแล้วมีแต่คนมาแหบ <laughs> นายแรงไว้การหาเลี้ยงลูกคักๆตัวนี้เลี้ยงลูกบ่มีภาระเขาเอิ้นแทนที่ลูกสิหาให้แม่ใช้เฒ่ามาแล้วก็ยังหาให้แม่ใช้ซุบาทซุสตางค์เดะข้อยบ่เคยไปขอเงินอีแม่จักเที่ยมีแต่หาให้เลาลูกข้อยล่ะบ่เป็นคือข้อยจักเม็ดเจ้ากินข้าวกับหยังอืมเฮ็ดคือเราเฮ็ดสมัยแต่กี้ตั่วหนิสมัยแต่กี้ก็คือกันน่ะเฮ็ดคือกันนั่นน่ะห่าลางเทื่อก็เฮ็ดเป็นไข่น้ำห่าลางเทื่อก็เฮ็ดเป็นไข่ต้มยำคือเจ้าว่าน่ะแซ่บว่าซั้นอืมอืมข้อยอืมข้อยก็เฮ็ดเรื่อยขอบคุณหลายหลายเด้อแม่บางข้อยก็เฮ็ด